สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านขอนซุง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน 124 คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งโรงเรียนบ้านขอนซุงได้ดำเนินการตามนโยบายสุขาดีมีความสุข ปฏิบัติตามหลักการ 5 ส เชิญรับชมได้เลยค่ะ
พวกเราโรงเรียนบ้านขอนซุงยินดีต้อนรับค่ะ เย้
สุขดีมีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ได้ สะอาดปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย สุขาดีมี
สุขาดีมีความสุข วันนี้พวกเราจะพาไปดูห้องน้ำ5 สอ ตามมาเลยค่ะ
ความสุขทุกโรงเรียน
เย้
ดีป้องกันโรค
สอที่1สะอาด
รู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสใจก้าวไกล ห้องน้ำสดใสใจก้าวไกล ห้องน้ำสวยงามน่าใช้น่ามอง สร้างบรรยากาศดีดีทุกโรงเรียน ลูกฟังเด็กๆรัก
สอที่2สะดวก
พิบาลดีดีทุก
สอที่3
สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนไหมสบาย
สบาย สอที่4สุขลักษณะค่ะ
เรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสใจก้าวไกล ห้องน้ำสดใสใจก้าวไกล
สวยงาม
สุขาดีมี